สวัสดีครับสชนิวส์ครับผม อยู่ที่สภ.สถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือนะครับวันนี้มาในคดีของท่านทูตนริศโรจน์นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อ กลางปีที่แล้วนะครับเดือนประมาณเดือนพฤษภาคม ที่ว่ามีทัวร์มาลง ทูตนิกนะครับ แล้วเราได้ ขุดรวบรวมผู้ที่กระทำความผิดได้จำนวนหนึ่ง มีคนเข้ารอบอยู่ 40 ประมาณเท่าไหร่ 20 22 32 ประมาณ 30 32 33 คนเนี่ยครับ ตอนนี้คดีก็เริ่ม เข้าสู่ จุดสิ้นสุดแล้วนะครับเพราะว่าได้ออกหมายเรียกชุดแรกนี้ 7 คนนะครับมาที่โรงพักสำโรงเหนือ อันดับแรกนี้ อนุญาตแล้วใช่ไหมครับให้ผมไลฟ์สดพวกคุณ 7 คนนี้
ค่ะ
ค่ะอนุญาตค่ะ
นะครับ อนุญาตนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 อนุญาตนะครับคนแรกเลยนะครับเอาคนแรกก่อนแนะนำตัวใครเป็นใครมาจากไหนเดินทางมาจากจังหวัดอะไรอะไรยังไงครับ
ค่ะหนูนางสาวกัญญาพักนะคะ
พูดดังๆค่ะ
อ่ะ ค่ะหนูนางสาวกัญญาพักนะคะเดินทางมาจากบางฉลงเนี่ยค่ะอยู่สมุทรปราการค่ะ
อยู่สมุทรปราการอ่ะอนุญาตนะให้ไลฟ์สด
ค่ะ ค่ะ
อ่ะน้องส่งไมค์ไปให้คนที่สอง แนะนำตัวก่อน
อืม ชื่อวิลาวันจันบัตรค่ะ มาจากลาดพร้าวอะค่ะ
อยู่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
คนที่สามรูปหล่อ
สวัสดีครับชื่อนาวีผุยพลทันครับเป็นคนต่างจังหวัดบุรีรัมย์ครับแต่ว่าตอนนี้มาจากทางลาดพร้าวครับ
บอกหน่อยอาชีพอะไรด้วย
เป็นอาชีพพนักงานบริษัทครับ
น้องอาชีพอะไรนะ
ตอนนี้ตกงานมา2 ปีค่ะ
ตกงานมา2 ปีแล้วแล้วน้องอ่ะ
เป็นอาชีพบุคลากรค่ะ
อะไรนะคะ
บุคลากรค่ะ
บุคลากรก่อสร้าง
ของโรงพยาบาล
ของโรงพยาบาลคนที่สี่
ครับสวัสดีครับผมชื่อพีรพงษ์นิยมรัตน์ครับเดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีอาชีพเป็นลูกจ้างของโครงการชลประทานครับ
เดินทางมาจากลพบุรี
ครับ
คนที่ห้า
ครับสวัสดีครับผมชนายุทธเพชรล้ำเดินทางมาจากเพชรบุรีอาชีพค้าขายครับ
เดินทางมาจากเพชรบุรี
เพชรบุรีครับ
ท่านที่หกครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสำริดพวงมณีครับ ทำงานอยู่ที่ ร้านอาหารของตัวเองเล็กๆน้อยๆครับผม
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ คลองเตยนี่เองครับผม
อยู่กรุงเทพนะครับท่านสุดท้ายท่านที่เจ็ดรู้สึกจะป่วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจมส์ เลียงทศรครับ เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตอนนี้ไม่มีอาชีพมาหลายปีครับ ป่วยครับ
ป่วยนะครับ
ครับ
คำถามที่สองไล่ไปเลยไล่ไปต่อ น้องไปด่าอะไรท่านทูตคะ จำได้ไหม
หนูจำไม่ได้ค่ะว่าอะไรแต่หนูอาจจะพิมพ์เหมือนกับว่า อาจจะพิมพ์กล่าว อาจจะพิมพ์ กล่าวหาท่านทูตโดยที่ไม่ทราบเนื้อหาข่าวหรือว่าประเด็นข่าวอะค่ะ หนูตอนนี้หนูก็ได้สำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะแล้วขอโทษท่านจริงๆค่ะจากใจค่ะ
เดี๋ยวไอ้ขอโทษนี่เดี๋ยวจะไล่ไปทีหลัง
อ๋อได้ค่ะ
คำถามนี้คือว่าน้องฐานความผิดคืออะไร
ค่ะก็ ไปอ่านยังไม่ทันได้อ่านเนื้อข่าวอะค่ะเห็นจากหัวข้อค่ะก็เลย พิมพ์ไปแต่จำไม่ได้ว่าพิมพ์อะไรอะค่ะเพราะถ้าจำได้ก็จะต้องขอโทษท่านทูตในวันนั้นเลยค่ะ
ก็แต่ละคนที่พิมพ์มานี้ก็สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะฮะ คนท
ครับ
ี่สาม
ก็คือ
พูดดังๆครับ
ครับคืออยากจะเตือนสติทุกคนนะครับในการเล่นโซเชียล
อย่าเพิ่งเตือนอย่าเพิ่งเตือนตัวเองทำอะไรผิดบอกก่อน
น่าจะ พิมพ์คำหยาบคายอะไรสักอย่างถึงที่ต้องมาที่เนี่ยครับน่าจะไม่ดีกับท่านทูตแน่นอนครับ
จำไม่ได้เหรอแสดงว่าด่าไว้เยอะเหรอ
อืมน่าจะไม่แน่ใจอะครับ
อ่ะต่อไป จำได้ไหมฐานความผิด
อาจจะเป็นคำพูดที่ดูกินเกรียนดูเคารพด้อยศักดิ์ของท่านทูตนะครับดูเป็นการดูแคลน โดยประมาณนี้อะครับ
แต่ละคนอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วเนาะอ่ะต่อไปครับ
ผม
อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่ทุกท่านนะครับ
น่าจะด่าว่าแก่แก่แก่แล้วทำไมไม่อยู่ส่วนแก่นะครับผม
คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ
ครับผม
ต่อไป
ครับก็ อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีนะฮะทำให้ท่านเสียหายครับผม ก็ต้องขอโทษท่านไว้ณ ที่ครับ
ครับพี่
เช่นกันครับผมก็เหมือนที่เขาบอกครับผมก็ไม่ได้อ่านเนื้อหาผมภาพที่ไปพิมพ์ด่าท่านครับผมจำได้ผมพิมพ์ว่า สมองฝ่อครับสมองฝ่อสัตว์ผมจำได้เพราะผมคุย
สัตว์ด้วยนะมีสัตว์ด้วยนะ
ครับครับครับ ผมยอมรับผิดครับ
โอเค คราวนี้เป็นเรื่องของที่คุณจะต้องขอโทษและผ่านออกสื่อ นะครับในการที่จะแลกกับการ ให้ ถอนการแจ้งความ ไม่ดำเนินคดีต่อไปจนถึงศาลนะฮะให้จบลงในชั้นไกล่เกลี่ยตรงนี้ พวกคุณตกลงกันแล้วนะครับ7ท่านเนี่ยที่มาล็อตแรกเนี่ยตกลงกันว่า1อนุญาตให้ผมไลฟ์สด2คุณจะต้องขอโทษผ่านสื่อผ่านไลฟ์นี้ และอันที่3ก็คือคุณจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย เป็นตัวเงินนะครับจำนวนหนึ่งตัวเลขนี้เดี๋ยวเรามาเจรจานะครับ แต่ว่าคงเจรจาได้แล้วล่ะ ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ยังไงเพื่อที่จะให้มันสต็อปอ่ะคุณขอโทษผ่านออกสื่อเลยครับ
ค่ะหนูขอโทษอดีตท่านทูต
ดังๆค่ะดังๆค่ะ
หนูขอโทษอดีตท่านทูตนะคะที่หนูได้ทำการไปคอมเมนต์ให้ท่านเสียหายหายได้เกิด การดูหมิ่นท่าน ขอโทษจากใจจริงๆค่ะ
ท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบิน
ค่ะ ขอโทษท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินค่ะ
ครับ
ขอกราบขอโทษท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินค่ะที่ ไปกล่าวหาท่านเสียหายโดยที่ไม่ทราบมูลเหตุ จริงๆมาก่อนซึ่งจริงๆแล้วท่านเป็นคนดีมาก และมีเมตตามาก ขอโทษจากใจจริงและสำนึกผิดแล้วค่ะต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
สำนึกผิดจริงๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อที่จะให้พ้นไปมะ
ไม่ค่ะ
ไม่
ชัวร์นะ
ชัวร์
ชัวร์ค่ะ
ทำไมถึงสำนึกผิดจริง
ท่านเป็นคนดีมีเมต
ๆรู้ได้ไงว่าท่านเป็นคนดีถ้าท่านเป็นคนดีท่านจะฟ้องเราเหรอ
เท่าที่
ท่านพูดเมื่อกี้
ได้ยินเสียงท่านค่ะ
ใช่ ได้ยินเสียงที่ท่าน
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากโดนหมายแล้วค่ะเป็นใบแรกในชีวิตแล้วก็จะเป็นใบสุดท้ายค่ะคือ
ใช่ ใช่
ตัวสั่นไปหมด
อ่ะ
เหงื่อแตกด้วยนะตัว
ครับก็
โดนหมายเรียกจนตัวสั่นเลยเหรอเจอครุฑบินไปหน้าบ้านนี่ตัวสั่นกันเลยเหรอ อ้าวอย่าหาทำนะ
คือต้อง ขอโทษที่ ทำให้ท่านเดือดร้อนไม่สบายใจพวกเราก็กราบสำนึก
บอกด้วยว่าขอโทษใครผมขอโทษใคร
จริงๆแล้วครับ ขอโทษท่านอดีตทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินครับ ที่ได้พูดจาก้าวล่วงหยาบคายให้ท่านไม่สบายใจครับก็ขอโทษและก็สำนึกผิดจริงๆครับ
ครับคุณ
ครับต้องกราบขอโทษ อดีตท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบินด้วยนะครับก็คือจากการที่ผมได้ไปใช้คำพูดไม่ดีและดู ถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีของท่านณที่นี้ผมจึงขอกราบขอโทษนะครับ
ไหว้สวยรวยกระเช้าไม่เอาแล้วนะ
ครับ ต้องกราบขอโทษท่านทูตนริโรจน์เฟื่องระบินด้วยนะครับที่ไปด่าแบบหยาบๆคลายๆเพราะไม่ได้เข้าไปอ่านเนื้อข่าวข้างในครับแล้วต่อไปจะไม่ทำอีกแล้วครับสำนึกผิดแล้วครับผม
สำนึกผิดจริงๆนะ
จริงๆครับ
พี่สำนึกผิดจริงไหม พี่สำนึกผิดจริงไหมถามจริง
ครับผมก็ขออภัยท่านทูตอดีตทูตนริโรจน์เฟื่องระบินนะครับ
เอกอัครราชทูตหายไปลดทูตที่
เอกอัครราชทูตนริโรจน์เฟื่องระบินครับที่ผมได้ทำการจับจ้วงพูดในสิ่งที่ไม่ดีทำในสิ่งที่ไม่ดีกับท่านนะครับ
ครับ
ผมขอสัญญาว่าจากนี้ไปผมจะไม่ บูลลี่ใครทั้งสิ้นนะครับขอสัญญาต่อหน้าท่านครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมขอกราบขอโทษท่าน อดีตท่านทูตเอกลักษณ์ท่านทูตนริโรจน์เฟื่องระบินครับ ผมขอโทษที่ว่าผมไปจับจ้วงแล้วก็ใช้วาจาไม่สุภาพไปดูหมิ่นศักดิ์ศรีท่าน ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมเสียใจครับที่ได้คอมเมนต์ท่านไปครับผมได้ใจจริงครับผมขอโทษจริงๆครับจากใจครับครับ
น้องจะถอดบทเรียนครั้งเนี้ย ที่เกิดเหตุการณ์ based on true story ว่าไปด่าเขาผ่านโซเชียลถูกหมายเรียกดำเนินคดีได้รับโทษอย่างเงี้ย น้องจะมี ฝากอะไรไปยังคนดูหรือ คนที่ยังคิดอยากจะทำไปด่าคนอื่นอย่างเงี้ยอะ
ค่ะหนูก็อยากจะฝากน้องๆเยาวชนนะคะหรือว่าคนใครที่คิดว่าเหมือนกับว่าอยากจะพิมพ์เอามันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ดีอะค่ะมันทำให้เราเหมือนกับว่า
ดังๆน้องๆดังๆเออ
มีโทษแล้วก็ได้บทเรียนแล้วก็ทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่า ไปดูหมิ่นศักดิ์ศรีคนท่านโดยที่เราไม่รู้จักท่านมาก่อนเลยจริงๆอะค่ะ ต้องฝากเตือนน้องๆนะคะว่ามันไม่ดีอะค่ะอย่าไปทำค่ะ
ผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะมันผิดกฎหมายด้วยค่ะ
กฎหมายยังศักดิ์สิทธิ์เสมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ถามจริงเหรอถ้าไม่เอาหมายเรียกไปไม่ดำเนินคดีน้องจะขอโทษกันไหมเนี่ย
ถ้าหนูทราบหนูขอโทษจริงๆค่ะแต่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าวันที่รับหมายก็ยังงงๆอยู่แต่
เห็นว่าทุกคนบอกว่าขอโทษจริงๆก็
ค่ะ แต่ว่า ต่อไปนี้นะคะก็คือฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะทุกอายุทุกเพศทุกวัยที่เล่นโซเชียลก็อย่าคึกคะนองให้มากค่ะแล้วก็มีอะไรก็แค่อ่านข่าวหรือเสพข่าวทั้งสองด้านนะคะแล้วก็อย่าไปตัดสินใจแทนใครหรืออย่าไปว่าใครไปบูลลี่ใครอีกค่ะเพราะว่ามันมีผลกับกฎหมาย แล้วก็มีผลกับตัวเองด้วยค่ะทำให้เราไม่สบายใจนะคะ
ครับก็บทเรียนครั้งนี้นะครับอยากจะฝากเตือน ทุกคนนะครับที่เล่นโซเชียล ก็คือชีวิตจริงกับในโซเชียลมันไม่เหมือนกันครับ ถ้าเราเก่งในโซเชียลชีวิตจริงเราอีกอย่างหนึ่งมัน ก็ต้องสำนึกนะครับว่าเราทำอะไรลงไปเพราะว่าสังคมไทยเราก็ ญาติผู้ใหญ่เรานับถือแบบไหนแล้วในโลกโซเชียลเราก็ต้องพูดแบบนั้นครับ ก็อยากจะเตือนทุกคนให้ระวังด้วยครับ อย่าทำอีกนะครับ
เข็ดหรือยังเนี่ยถามจริงเหรอ
เข็ดแล้วครับผม
เข็ดจริงๆนะ
เข็ดจริงๆไม่ทำอีกแล้วครับ
น้องเอ้ยใครที่ยังคิดอยากจะด่าคนอื่นเสียหายผ่านคีย์บอร์ดเนี่ย ระวังไว้เถอะ
ครับ ครับอยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เล่นโซเชียลเสพโซเชียลนะครับ ช่วยอ่านให้เกิน3บรรทัดและดูคลิปวิดีโอต่างๆให้เกิน1นาทีท่านจะสามารถเข้าถึงเนื้อหาใจความของผู้โพสต์ได้ครับถ้าไม่งั้น ก็จะได้เนื้อความที่ผิดๆเสียหายไปจนทำให้เรามีเกิดน้ำโห แล้วผลที่ตามมาก็คือจะเหมือนผมครับโดนหมายเรียกครับ
อยากจะบอกคนที่เล่นโซเชียลอยู่ในตอนนี้นะครับ อย่าอ่านแค่หน้าพาดหัวข่าวนะครับ ให้เข้าไปอ่านข้างใน แล้วก็อย่าไปด่าคนอื่น โดยที่เราไม่ได้รู้อะไรจริง ๆ นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันผิดกฎหมายครับผม แล้วก็เข็ดแล้วจะไม่บูลลี่ใครอีกแล้วครับ
ครับก็ จะขอเตือนทุกท่านนะครับที่ คิดว่าจะทำผิดนะครับสิ่งที่ผมทำไปขอให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีประโยชน์กับใครเลย โดยเฉพาะ ท่านที่โดนพวกเรา ว่ากล่าวถือว่าพวกเราเนี่ย ยัง ใช้ไม่ได้นะครับขอว่าตัวเองว่าตัวเองใช้ไม่ได้นะครับก็ต้อง เตือนทุกท่านเอาไว้ว่า อย่าทำเหมือนกับ ที่ผมทำอยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ก็ยังอยากจะเตือนพวกโซเชียลด้วยกันครับ ก็คงใช้คำว่าวิเคราะห์อะไรที่ว่าพิจารณาอย่างที่ว่าจะคอมเมนต์ใครทำผู้อื่นเสียหาย คือมันไม่ดีต่อทางที่เราคอมเมนต์ไปแล้วทางตัวเราเองด้วย ก็ขอฝากไว้ว่า อย่าพิมพ์อะไรที่มันมันมือแล้วเป็นเสียหายต่อคนอื่นเขาครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมว่า ก็แค่นี้แหละครับ
ทั้งหมดนี่ไม่ที่ผมวันนี้ก็คือสาระสำคัญไม่เกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการบูลลี่บุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องการเมืองในไลฟ์นี้นะครับ เป็นการที่เขาสำนึกผิดขอโทษนะครับ ส่วนที่ว่าเขาจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองหรือความคิดยังไงอันนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับตราบใดที่เขายังไม่ไปละเมิดใครนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า รักใครชอบใครได้แต่ยังไงต้องใช้วิจารณญาณวิจารณ์โดยสุจริตชนนะครับโดยเหตุผลด้วยเหตุและผล ไม่เกี่ยวกับสีเสื้อไม่เกี่ยวกับว่าจะกี่นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4นิ้ว5นิ้วนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการบูลลี่คนนะครับ แล้วก็นอกจากที่จะขอโทษอย่างนี้แล้วอย่างที่เราตกลงกันเนาะว่า ทุกคนก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้ใช่ไหมครับ นะฮะตัวเลขเราไม่ขอเปิดเผยนะครับแต่ว่า ต้องเสียแน่ๆครับ ไม่งั้นก็จะไม่ได้รับบทเรียนแบบว่าแบบ complete นะครับ ถือว่านี่ไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับขอบคุณมากครับต่อไปถามขออีกทีนึงว่าจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้วค่ะ
ไม่ทำแล้วครับ
ไม่ทำแล้วค่ะ
ครับขอโทษครับไม่ทำแล้วครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ